กระผมมาลาขอรับ
เอ็งไปไหนไม่ได้ เอ็งติดหนี้สัญญาข้าเอ็งต้องอยู่รับใช้ข้าไปชั่วชีวิต
สัญญานี่หรือเจ้าคะ
นางยี่สุน คืนสัญญาให้ท่านเจ้าคุณ
มึงไม่ใช่ผัวกูมึงไม่ต้องเสือก
อียี่สุน ส่งให้ข้า
มึงก็อีกคนไม่ได้เป็นเจ้านายกูไม่ต้องมาสั่ง
จะทำอะไร
ไม่มีสัญญาข้อไหนผูกมัดกับผมได้อีกแล้วขอรับ
พี่ดิน เรากลับบ้านเราเถอะจ้ะ
ไอ้ดิน มึงจะไปตายห่าตายโหงที่ไหนก็ไปเลย แต่สโหน เอ็งอยู่กับข้า เอ็งสัญญากับข้าไว้ สิ้นประชันแล้วเอ็งจะยอมเป็นเมียข้า
อีฉันไม่ลืมคำเจ้าค่ะ
ดี งั้นเอ็งไปกับข้า
ไม่ วันที่จำปาตาย ท่านเมตตาให้คำสอน สรรพสิ่ง ล้วนไม่เที่ยง ความแน่นอน คือความไม่แน่นอน มันก็เป็นเช่นนั้นแหละ
มึงคิดผิดคำกูนะ
สัจจะมีไว้ใช้กับคนใจซื่อ อีฉันไม่จำเป็นต้องรักษาสัจจะกับโจร
มึงโกหกกูมึงโกหกกู
ท่านเจ้าคุณท่านเจ้าคุณ
มึง